จะของเชิญองค์ พระลืงเสียงจึงขอสาธกเล่าพระพล มุนีองค์พ่อแก่ลืงเสียง เสด็จมา พ่องแก่นาลอดในยอดตำลาบนาอัญเชิญนาประทับมาดังลาเสียงถึงร้อยแปดองค์ตระนาที่ทรง ฤทธีเชิญพ่อแก่เหลืองเสียงเสด็จมา
บรมครูวรปู่นารายณ์ลูกวิ่งวอนว่า ละปู่จ้าพ่อปู่ตา วัวตาไฟ ลงมาอาราธนาละสุมุลพิธี
ไงพลอยละลอง ว่าลงมา พลอยละลองเออลงมาละองค์พ่อแก่พ่อตา ละเทินมาวันนี้
เชิญพ่อแก่พลาเป็นเจ้าของที่ขอบาละมีเสด็จลงมา
ทั้งร้อยแปดองค์ในผู้ทรงนพระเวทพระโสตนวิเศษ ของแก่จ้าสัตบุตรสัตบงลูกก็ขอเชิญมาพระหมอที่วกปูจาองค์บรมนมมือคลวน
วรปู่อารา ระดาบทอีกองค์พระพุทธลงมารับรู้ปู่กันนะสปังบรมมาครูลงมาเชิดชัวพิธีบูชา
เชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าเชิญปู่เจ้า สมิงพายว่าปู่อยู่ไหนว่าเชิญเถิดปู่เจ้า
เชิญปู่เขาตกยกมาด้วยปู่เขาเขียวมาช่วยกระเถิดปู่จ้าอีกทั้งปู่เขาใหญ่ปู่ตาไฟ เชิญมาปู่ข้าวปู่จ้าอีกกระทั่งปู่ดำ
ผู้ข้าอุจแลนะผู้แก่ชลาลูกอันเชิญมานะดังลาเสียถึงร้อยแปดองค์และก็นาที่ทรงฤทธีเชิญพ่อแก่หรือสีนะเส เด็จลงมา
ประคูลทัพละองค์ประคูลทางละมาเป็นละที่ตัง ก่อนครูจ้าปัลจะสิงคอนไหววอละเชิญมากับอาราธนาปูเพชรลูกาลา
ครูพระพิรามอีกทั้งครู พิรอดยอดคันธากราบไหววลธา ดังราศี รุกของละเชิญปู่เท้าเจ้ามุนีอีกทั้งเท้าทชีพอผู้โสมเชิญมา
พมอชีวกน้องกุมาลาพัฒนาองค์ปู่เจนจัดพระศาสนาลูกขอเชิญสรรเสริญและก็เชิญมาเมื่อลมครูจารย์อย่าชา